คือระบบก็ไม่ให้นั้นไงคะไม่ให้คะแนน ไม่ให้คะแนนค่ะ เราไม่ต้องพูดมีสาระอะไรแล้วหายไปแล้วนะคะ ที่เพื่อนถามเนี่ยหายไปแล้วใช่ไหมคะ ของใครยังอยู่บ้าง วันนี้คุณยายทานอะไรคะวันนี้ทำไมสวยจังแล้วครูก็ตอบไปแล้ว แล้วก็ ยาใจก็ถามบอกว่าอยากทราบสิ่งที่ผิดกฎเรียบร้อยนะคะ มาใหม่อีกแล้วค่ะ ต้องเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละเขาต้องเปลี่ยนระบบบน เสร็จแล้วครูก็คลิกเข้าไป มันก็จะมีสองคำถาม คำถามแรกบอกว่า go live แล้วก็อันนั้นน่ะ เป็นระบบใหม่หรือคะคุณครูใช่ค่ะ เพิ่งมาวันนี้เลยเนี่ย ไม่รู้นะมาวันไหนนะ แต่เมื่อวานครูไม่ขึ้นไลฟ์นะ ไม่ควรใส่เสียงเพลง ทั้งที่มีลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ พยายามทำบ้านของเราให้สะอาดนะคะทำบ้านของเรา ครูจะเห็นก็ต่อเมื่อ ทุกคนมีคำถามมาให้ครูค่ะ อ้าวทุกคนนั้นครับ เก่งมากคุณสมยศ <laughs> วันนี้เอาไป10คะแนนเต็มค่ะ คุณสมยศ <laughs> มันก็ขึ้นมาเลย แล้วก็มีเครื่องหมายสีเขียว เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ข้างในนะคะ เป็นรูปแบบนี้ ไหม ผมสังเกตคำถามมาครับ ผมถึงบอกครูแบบที่เป็นคนดูเนี่ย คนดูคนฟังเนี่ยนะคะ ในเวลา real time คือในเวลาเท่านี้ ในเวลานี้เท่านั้น ในเวลานี้เท่านั้นนะรถมีคือน้องเจ๊กบูนอาจจะตอบจะคิดถูกแล้วนะเนี่ย เอานะ ต้องปรับตัวกันอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ครูก็ตอบ อ้าวสมรสบอกว่า คราวนี้แหละว้าวุ่นกันใหญ่ครูเจ๊กบูนบอกว่าสวัสดีครับ คุณสมยศตอบ สวัสดี แล้วก็ให้คนไลฟ์อ่านอย่างเดียวเหรอ เจี๊ยบลวกนะคะ ผักกระเจี๊ยบลวกเนี่ยมีประโยชน์คือให้ระบบลำไส้ของเราทำงานดีค่ะ เวลาเราถ่ายนะคะ เพราะเขาบอกว่าให้ไปที่ไลฟ์สดใช่ไหมคะ and answer question แล้วก็ตอบคำถาม challenge 5ข้อค่ะทุกคนนะคะ มีหัวข้อให้เรา challenge ถ้าเราจะ challenge นะคะ เราก็ไปกดสมยศจะมีไหมนะ อาจจะส่งเครื่องมือมาให้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคน คุณแจ็คมูลบอกว่าเมื่อก่อนปุ่มนี้ซ้ายสุดเป็นปุ่มสำหรับขอขึ้นไลฟ์ร่วมด้วยครับอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออันนึงบอก dismiss นะคะ ถ้า go live แสดงว่าให้เราเนี่ย กดเข้ามาไลฟ์ใช่ไหมคะ แต่ the question from your view แล้วก็บอกว่า connect with your audience in real ปลูกต้นหอมอ่ะ5,000กว่าวิวนะ5,000กว่าวิว ตอนนี้น่าจะเป็นสัก5,200ได้แล้วแหละ ครูก็กดคำว่าตอบ แล้วครูมันจะมีข้อความขึ้นมาบอกว่ากำลังตอบ แล้วครูก็คลิกตอบครูก็ จากการที่เราห่างหายการไปดูไลฟ์ของเพื่อนเพื่อไปตอบคอมเมนต์ กลับกล้องไม่มีปัญหาอะไรค่ะทุกคน กลับกล้องไม่มีปัญหาอะไรนะคะ และการมีส่วนร่วมก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีความสัมพันธ์การเชื่อมต่อนะคะ กับคนดู ในเวลาที่ไลฟ์สดนะคะ ก็คือมีการพูดคุยเป็นนะ เพราะว่า เป็นการเรียนรู้ที่ดีค่ะทุกคน ก็เปิดกล้องมาไลฟ์สดธรรมดาทุกอย่างเลยค่ะ ในจอจะเขียนบอกว่า เจ๊บุญถาม ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ แล้วก็มีเครื่องหมายใช่ครูไม่เห็นค่ะ เนี่ย จะเห็นแค่เพื่อนในห้องไลฟ์เท่านั้น ข้อหนึ่ง challenge ของครูเรียบร้อยแล้ว ข้อสองเนี่ย ให้ทำอะไร คุณแจ็คมูนบอกว่าเมื่อก่อนปุ่มนี้ซ้ายสุดเป็นปุ่มสำหรับขอขึ้นไลฟ์ร่วมด้วยครับอ๋อ อ๋ออ๋อมีอีกช่องหนึ่งบอกว่า dismiss คือไม่ challenge นะคะ อันนี้ใหม่เลยนะ มีคนเข้ามาดูค่ะครูว่าต้องมีความ พอเขาบอกแบบนี้ใช่ไหมคะก็เปิดเข้ามาปุ๊บมันก็จะกลายเป็นหน้าที่ไลฟ์สดนะคะ กลายเป็นหน้าที่ไลฟ์สด ถ้าเกิดระบบเขาให้ผมทำตอนผมกำลังงานยุ่งจะให้ทำอย่างไรดีครับ ที่เปิดกล้องทิ้งไว้เป็นไปได้ไหม น้องเจ๊กบูนครูเนี่ยร้อนมากแล้วเนี่ย <laughs> ขอปลดกระดุมเสื้อก่อน โอ้ครูก็ ไปเปิดในแดชบอร์ดนะคะ แล้วก็มี คำแนะนำนะการปิดเสียงวิดีโอการเพิ่มประสิทธิภาพเอฟเฟกก็ไม่ได้น่าจะเปลี่ยนผิดอะไรนะ From your view นะ แล้วก็เขียนต่อบอกว่า connect with your audience ให้เชื่อมต่อกับคนดู กำลังตอบเขาเขียนบอกว่ากำลังตอบนะคะสิ่งที่ผิดกฎก็คือ1คนที่ยังไม่เปิดแบบนี้ค่ะ มองไม่เห็นอีกเป็นรูปแบบนี้เป็นรูปเหมือนกับคำพูดของเราอะแล้วก็ถามคำตอบปกติยังคงเหมือนเดิม สมยศเทียมผลหรือว่าเป็นลองอะน่าจะมาลองที่ในช่องไม่เป็นแบบนี้ค่ะน้องซับออนค่ะ challenge ของผมเป็นวันพรุ่งนี้ตรงกับวันจันทร์ของสัปดาห์ครับอ๋อเดี๋ยวดูนะของน้องไหม ผมสังเกตคำถามมาครับผมถึงบอกครูแบบ ถ้าไม่มีใครถามครูก็จะนั่งคุยไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อคืนคลิป ไปเลย เอาทุกคน ขอดูนี้หน่อยครูกำลังไลฟ์สดเนี่ยเป็น1 ใน 5 ข้อนั้นนะคะทีนี้ทุกคน ที่ขึ้นไลฟ์ในคุณคิดอะไรอยู่ก็ไปเพื่อเพิ่มอะไรคะเพิ่มการมีส่วนร่วมนะคะเพิ่มการมีส่วนร่วม ครูน้องซับออนบอกว่าสงสัยมีเป็นบางคนไหมคะครู ฟังอยู่ค่ะแต่ครูแต่ยังไม่เข้าอ๋อเดี๋ยวขึ้นคำถามมาแล้วค่ะ คลิกมาในช่องถามตอบเท่านั้นนะ แล้วก็ทีนี้ คนที่ขึ้นไลฟ์เนี่ยจะตอนนี้ครูได้ทั้งหมด6คำถามแล้วนะคะ <laughs> ยาใจถามไปแล้ว4คำถามพจนี มันก็ขึ้นมาเลยแล้วก็มีเครื่องหมายสีเขียวเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ข้างในนะคะเป็นรูปแบบนี้ เจอใน dashboard นะคะเจอใน dashboard ใน dashboard มี ข้อความมาให้ครูทำ5ข้อ นะคะข้อนี้พอเราตอบมาเห็นไหมคะจะมีปักหมุดของคุณยาใจคนเดียวแล้วในนี้จะมีคำถามของคุณยาใจอยู่คนเดียวค่ะเขียนเห็น ครูมีหน้าที่ตอบคำถามอย่างเดียวค่ะทุกคนส่วนคนอื่นก็คุยกันไปนะคะ อ้าวยายซับอ๋อยายซับไม่ว่างแน่นอนน้องกวิสลาแล้วก็จะมีคำว่ากำลังตอบนะคะ คุณยายทาน ผักลวกค่ะที่เป็นประโยชน์ พูดคุยสาระที่เป็นประโยชน์แล้วก็ ไอ้นั้นอ่ะจำได้ไหม ที่ว่าเวลาเอ๊ะคุณเวสป้านี่เป็นเพื่อนครูไหมเนี่ย สามีน่าจะไม่ยอมเป็นเพื่อนเราแน่เลยเพราะว่าอายที่ภรรยาเนี้ยแปลก <laughs> Go Live ก็คือคุณจะไลฟ์ไหม ถ้าไลฟ์ก็กดคำว่า Go Live แต่ถ้าคุณไม่ต้องการ challenge ไม่ต้องการ มันก็จะมี การสร้างรายได้จะต้องไม่เอาภาพนิ่งมาใส่เสียงเพลงค่ะนะคะ เพราะจะกลายเป็น แสดงว่าต้องเป็นเพื่อนเราใช่ไหมถึงจะเข้ามาได้ เราก็นั่งรอไปก่อน ระบบการไลฟ์มาใหม่นะคะ การไลฟ์มาใหม่ เขาระบบอันนี้นะ ให้เฉพาะคำถาม บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน challenge แบบนั้นนะบอกว่าให้เราเนี่ยมาไลฟ์สดนะคะก็เขียนว่าเป็นกลุ่มของเราเลยนะคะ ในเพื่อนๆของเราเลย ค่ะ ต่อนะ คนที่ถามแบบปกติโดยที่ไม่กดปุ่มคำถามคุณครูจะมองเห็นไหมครับ คะแนนการมีส่วนร่วมและการเข้าถึง สัญญาณของครูเป็นยังไงบ้างคะ ชัดเจนดีไหม หรือยังแสดงว่าจะต้องเป็นคำถามเท่านั้น ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาไม่ขึ้นค่ะเป็นคำ เดี๋ยวมีคำว่าเพิ่มเติม